นี่คือเกมที่น่ารักที่สุดในตอนนี้ Cat Between Us พิชิตใจยายแมวเหมียว เกมที่แมวคือทุกสิ่ง นี่คือบอร์ดเกมที่สนุกมาก ๆ จากประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้มีแปลไทยแล้วจาก Box and Blue และ Board Game Academy สามารถเล่นได้ 2-6 คน ทุกคนต้องแย่งกันเข้าใกล้น้องเหมียวให้ได้มากที่สุดโดยการวางการ์ดของตัวเองเพื่อหลอกล่อและเอาชนะใจ ไม่ว่าจะเป็นบอลไหมพรม ต้นแคทนิปและเหล่าของเล่นสุดโปรดสารพัดอีกมากมาย ในแต่รอบผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดแบบสุ่ม ซึ่งมีตัวเลขตั้งแต่0ถึง6เกมนี้จะเล่นเป็นรอบๆในแต่รอบนั้นเราจะทำการเปิดการ์ดขึ้นมา1ใบเพื่อดูตัวเลขตรงนี้ ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่กำหนดว่าเราต้องพยายามทำแต้มให้ได้เท่าไหร่และต้องไม่เกินเลขนี้ด้วย เมื่อเข้าตาเล่นผู้เล่นต้องทำการเล่นการ์ด1ใบโดยวางไว้ใต้การ์ดของของเล่น 1 ชนิด โดยของเล่นแต่ละชนิดจะสามารถมีการ์ดวางได้ไม่เกิน 2 ใบ และการ์ดที่เล่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับการ์ดใบนั้น เมื่อผลัดกันเล่นจนวางครบแล้วทุกคนจะเหลือไพ่ในมือคนละ 3 ใบพอดี ให้ใช้การ์ดที่เหลือเนี่ยนำมาเป็นการคิดค่าดึงดูดหรือว่าคะแนนในรอบนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นในตอนจบรอบเนี่ยหนูมีตัวเลขที่อยู่ด้านล่างรวมกันเท่ากับ 9 ต้นไม้มีค่าดึงดูดรวมกันเท่ากับ 10 ผู้เล่นสีแดงมีหนู 2 ใบกับต้นไม้1ใบในตอนจบเกม จึงได้ค่าแรงดึงดูดรวมกันเท่ากับ 28 จากนั้นเราจะมาวัดกันว่าใครสามารถเดินเข้าใกล้แมวได้มากที่สุด ค่าดึงดูดของคนที่ใกล้และไม่เกินแมวจะเป็นผู้ชนะในรอบนั้น ถ้าเกิดว่าเกินก็จะถือว่าแพ้ทันที ถ้าทุกคนมีค่าแต้มเกินแมวเนี่ย คนที่เกินน้อยสุดก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะในรอบนั้นจะได้รับ 1 แต้มทำการเดินคะแนนบนการ์ด และจะสังเกตได้ว่าเราจะได้รับการ์ดเพิ่ม 1 ใบในรอบถัดไป ซึ่งทำให้การเล่นเกมนี้มันยากขึ้น ใครสามารถชนะเกมได้ครบ 3 ครั้งก่อนก็จะถือว่าเป็นผู้พิชิตใจเหมียวที่แท้จริง เกมที่แมวจะไม่เดินตามใจแต่เดินตามเรา เกมวางแผนเบาๆที่เล่นง่ายๆ แชร์ไปให้เพื่อนที่ชอบกักที่อยากให้มาเล่นเกมนี้ด้วยกัน